เพียวๆ เรียวๆ เต็งตองชาแนลมาแล้วจ้า พี่ เรียวคักบ่ปานนี้ เรียวบ่ ปลาร้าเป็นตัวเลยจ้ะ ปลากระดีเป็นตัวเลยจ้ะ เย้ย ตำส้มตำเนาะ แล้วก็ฉีกข้าวเหนียวจ้ำปับปับปับ อื้อหือ น้ำลายเลย ไข่เจียว ไข่เจียวกับไข่เจียวสามหน่วยไปเลยพี่ ไข่เจียวสามหน่วยจะพับๆ แบบนี้เลย อย่างหนา ไข่เจียวสามฟอง ราดด้วย นี่ อุ้ย หอม ไอ้ไข่เจียวใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะ เจียวกระเทียม แล้วค่อยเอา เจียวกระเทียมก่อน แล้วก็เทไข่ลงไปตาม อื้อหือ ไข่หอม ผักก็มี เนี่ย ผักขนมจีนในหมู่บ้าน อื้อหือ มะระ แซ่บ กรอบ ซื้อขนมจีนมาเมื่อวาน อุ่นแล้ว น้ำยาปู ได้ซื้อ ได้ผักมาอย่างเลย ผักเขาให้หยิบเองเนาะ มาซ้ำได้ซ้ำ ใส่ได้เต็มถุง มากินข้าวแล้ว ฮองท้องจักคำก่อน จั่งจะกินขนมจีน โอ้ย มือซ่า จับกล้องก็บ่ได้โดนหรอกพี่น้อง มือซ่า อ่ะ คำใหญ่ๆ ท้อง เขาหยิบมาหลายอยู่บ้านมาละ แซ่บ เข้ากันพอดีเนาะ มะระหน่วยใหญ่ๆ นะพี่น้อง ที่เขาต้มจืดกันนะ แซ่บ ใบแมงลัก เวลาอัดคลิปไลฟ์สด เสียงเพลงมักจะมา แค่นี้เลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า เอาแค่นี้ละ